บีโบส
ยาลิส
วากิว
ไอ้ไก่
โบอิง
พันลำ
อีริกฮะ
มัม .exe
จิมมี่โอเวอร์โดส
โปเล้าหมู
จิมมี่โฮสแมน
มีแต่ชื่อไม่เห็นตัว
กระเพรา
ปากจัด
ดำโอเวอร์
จานไก่ครับผม
<laughs> อ้วนบอดเวย์
รักเมีย
ตอส
For my girl
ฟิล์มโฮปครับ
จัมโบ้ครับ
ชาลีฮะ
IGL นิทรา
นายโอเวอร์
ใจไปแล้วแต่ตัวยังอยู่
<laughs> เค้กลีครับ
โรนัลโดอาร์ไน
แอนดริววอลเกอร์
หญิงมาก่อนแก๊ง
วิลลี่โฮป
อดีตหมอดำครับ
โกลี
ตัวเลือน FiveM
เจโฮปครับ
ลมหายใจมังกรครับ
บังลอน
มือปืนไร้เงาและก็สุพรรณโนหนึ่งครับ
ฮารุ
สาวแก่งอีสปอร์ตเพราะมีคนเดียว
เจ็ค
บัตรหมีกับเดอะบอสกาเซียสครับ
บัตรครับ
ดุกบวกไนโต
คิมบับ
นักร้องประจำแก๊ง
ไนโตร
อำนาจสายตลอด
ดูก
ไม้ไดโนเสาร์
ยูมิ
เป็นเฮียอะไรกับพ่อโก
อีกนิวครับ
เจ้าของฟาร์มวัวครับคนนี้
บับเบิลกัมครับ
ซีวิกขี้แอค
โอเว่น
เด่นโอซี
เนแกน
ติดอยู่ในป่า
ทีฮะ
ถ้ามึงรักกูตบหน้ากู
อาเธอร์
มือปืนเลี้ยงแกะ
ฟิลลอย
ซอยเอวพัง
ลูน
เด็กแหลมประจำแก๊ง
ดมครับ
สวสูงวัย ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
เอ็ดดี้
เมกาโฟน
ไซเบอร์
เด็กฝึกหัด
ไมกี้
ตัวบ้าเดิมพัน
โทมัส
ลายบูธโทมัส ลูกหลานย่าโม
เลียว
เลียวสูบบทของจริง
เขียว
ปีศาจหมู
<laughs> โอเคครับโอเค